อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เซลตั้มพามาชม Honda ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ นะฮะจากร้าน Thunderbike พระราม ห้า กันนะครับ ตอนนี้มีทั้งหมดจำนวน สี่ คันนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันครับว่าจะราคาเท่าไหร่กันบ้างนะแต่ละคันนะครับ อ่ะมาดูคันแรกกันครับ คันนี้ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ นะฮะปี สองพันยี่สิบ นะครับ วิ่งมา สองหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะครับ ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ นี่ ทรงหล่อๆเลยนะฮะคันนี้ทรงสวยนะฮะแต่งนี้แต่งจะคล้ายๆ ซี บี อาร์ พัน ดับเบิล อาร์ นะครับ นี่มีกระบะ Hyper Pro ด้วยนะฮะ อาร์ เอส ซี นะฮะ อืม อืมครับ อ่ะคันต่อไปครับ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะฮะวิ่ง สองพัน กิโลเมตร สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นี่มีท่อแต่งทรง Akrapovic ด้วยนะครับ อ่ะคันที่สามครับ คันนี้ปีจดปี สิบเก้า นะฮะ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มีท่อแต่ง Moriwaki full system นะฮะ อ่ะแล้วก็มีคันสุดท้ายครับ สีน้ำเงินนะฮะวิ่ง แปดพัน กิโลเมตรนะครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ มีท่อแต่ง Moriwaki เหมือนกันนะครับ อ่าใครสนใจ สี่ คันนี้นะฮะติดต่อมาที่เซลตั้มได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ หก สาม ห้า หก ห้า สาม ห้า สี่ ห้า นะครับ หรือจะ add ไลน์มาคุยกันก่อนก็ได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาทุกๆท่านเลยนะครับ